สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ผมก็คัดมา 5 คู่เช่นเดิมนะครับ ทั้ง 5 คู่ในวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูโร 2024 ในรอบคัดเลือกแล้วก็ศึกฟุตบอลโลกในรอบคัดเลือกนะครับถ้านับทีมใหญ่ๆนะครับก็วันนี้จะเป็นคิวของสเปนจะไปเยือนจอร์เจียโปรตุเกสครับจะไปเยือนสโลวาเกียแล้วก็อีกหนึ่งทีมจากแดนอเมริกาใต้ก็จะเป็นบราซิลจะเปิดบ้านเราเจอกับโบลิเวียนะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ สำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็มีบอลเต็งอยู่2ตัวนะครับซึ่งตัวแรกเนี่ย ผมเลือกต่อไปที่คู่ของทีมชาติไทยนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมกดก็จะเป็นราคาที่ทีมชาติไทยต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งนะครับจบเกมนะอย่างที่ทราบเป็นทีมชาติไทยเอาชนะเลบานอนไปได้ด้วยสกอร์2-1 1 เม็ดไม่เพียงพอครับก็ทำให้บินบอลเต็งตัวแรกก็เสียครึ่งกันไปนะแต่ว่าบินบอลเต็งตัวที่2ครับเป็นตัวที่ผมเน้นที่สุดนะก็จะเป็นคู่ของฝรั่งเศสเจอกับไอร์แลนด์คู่นี้ครับผมเลือกต่อฝรั่งเศสไปที่ราคาลูกครึ่งครบ2นะครับจบเกมเป็นฝรั่งเศสเอาชนะไอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์2-0 บินบอลเต็งตัวที่2ก็กินมาครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเทียบกันทั้ง2บินนะครับภาพรวมเมื่อวานทั้ง2บินผมก็ยังอยู่ในแดนบวกเนื่องจากบินบอลเต็งตัวที่2ที่กินครึ่งนะครับก็ผมกดเน้นไปที่บินนี้นะครับและสำหรับวันนี้ผมจะไปเน้นตัวไหนก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลยูโร 2024 ในรอบคัดเลือกในกลุ่ม A นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างจอร์เจียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามบอริสไพซัสเซ่ดินาโมอารีนาจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับจอร์เจียตอนนี้รั้งอันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 3 เสียไป 4 ประตูมีอยู่ 4 คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งสเปนรั้งอันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 2 นัดชนะ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 3 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 3 คะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับจอร์เจียครับในรอบ5เกมที่เจอกับสเปนเอาชนะสเปนไปได้ครั้งเดียวนะแล้วก็เป็นสเปนนะครับเอาชนะไปได้ 4 ครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่สเปนนะครับเปิดบ้านเอาชนะจอร์เจียไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับจอร์เจียครับเก็บชัยชนะไปได้2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่จอร์เจียนะครับแพ้ให้กับสกอตแลนด์ไปด้วยสกอร์ 2-0 ผลประกอบการของจอร์เจียในรอบ 5 เกมจอร์เจียพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งสเปนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดสเปนชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปนไปเสมอกับโครเอเชียมาด้วยสกอร์ 0-0 ผลประกอบการของสเปนในรอบ 5 เกมสเปนพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับซึ่งเหรียญราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างสเปนต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่สเปนต่อที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปลองฝั่งจอร์เจียราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.86 ชาเราไปต่อฝั่งสเปนนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.99 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ต้องยอมรับเลยว่าทั้งชื่อชั้นเนี่ยของทั้ง 2 ทีมเนี่ยผลงานแตกต่างกันพอสมควรนะครับจอร์เจียนะครับก็ทะยานไปอยู่อันดับที่ 2 ของกลุ่มนะครับซึ่งจอร์เจียแข่งไปแล้ว 3 นัดเก็บมาได้ 4 คะแนนก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีของฝั่งจอร์เจียส่วนฝั่งสเปนครับผ่านไป 2 นัดเนี่ยเก็บได้เพียงแค่ 3 คะแนนเนื่องจากสเปนมีเกมแพ้ไปแล้ว 1 เกมนะครับอย่างที่บอกครับถ้ามองถึงผลอันดับตารางคะแนนเนี่ยสเปนก็ไม่น่าอยู่ถึงอันดับที่ 4 ส่วนฟอร์มการเล่นก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้ง 2 ทีมนะครับฟอร์มก็ลุ่มๆดอนด้วยกันทั้งคู่มีเกมแพ้มีเกมชนะเกมเสมอก็สลับกันไปนะสเปนครับที่ผ่านมาก็ถือว่าฟอร์มไม่ได้นิ่งจัดเลยนะครับเกมที่แพ้เนี่ยก็เป็นเกมที่แพ้กับสกอตแลนด์นะสำหรับสเปนนะครับเช่นเดียวกับฝั่งจอร์เจียเนี่ยเกมที่แพ้ก็แพ้กับสกอตแลนด์เช่นเดียวกันจากภาพรวมของฟอร์มการเล่นก็ทั้ง 2 ทีมไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เรียกได้ว่าสเปนเองก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีจะจัดบวกกับ head to head ครับคู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นสเปนทำผลงานได้ดีกว่าในรอบ 5 เกมหลังสุดเนี่ยสเปนสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกมแล้วก็มีจอร์เจียชนะสเปนได้เพียงแค่เกมเดียวเพียงเท่านั้นแต่หนึ่งจุดที่ค่อนข้างจะสวนทางกันนะครับก็จอร์เจียเจอกับสเปนทีไรนะจาก 5 นัดหลังสุดเนี่ยกลับกลายว่าเป็นจอร์เจียที่แพ้นะครับเป็นจอร์เจียทำเงินไปถึง 4 เกมตรงนี้ก็น่าสนใจเนื่องจากสเปนเนี่ยทำเงินจากจอร์เจียได้เพียงแค่เกมเดียวเพียงเท่านั้นจาก 5 เกมหลังสุดซึ่งพิจารณาจากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมก็ต้องยอมรับเลยว่าจอร์เจียก็มาดีเหมือนกันนะครับฉันครับจากราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นสเปนทีมเยือนต่อที่ราคาลูกครึ่งถึงแม้ว่าสเปนวันนี้จะขนผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นกาบี้มาโกโอเซนซิโยดานี่ออยโมหรือแม้กระทั่งอันวโรโมโรตา แต่ผมมองว่าเกมนี้ฝั่งจอร์เจียที่มีตัวทีเด็ดในเกมรุกอย่างคาวิชาครัชเชเรียแนวรุกจากนาโปลีที่เป็นตัวทีเด็ดของฝั่งเจ้าบ้านผมมองว่ายังคงเป็นตัวอันตรายอยู่เสมอแต่จาก 90 นาทีก็มีโอกาสสูงเหมือนกันครับที่สเปนนะฮะจะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้แต่กำแพงที่ตั้งไว้เป็นสเปนต่อที่ราคาลูกครึ่งซึ่งสเปนนะครับก็ไม่ได้อยู่ช่วงที่ฟอร์มดีชั้นเกมนี้ผมมองว่าสเปนน่าจะมาเน้นหวังผลมากกว่าคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่จอร์เจียคาดว่าวันนี้ครับเจ้าบ้านอย่างจอร์เจียจะแพ้ไม่ขาดฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูโร 2024 ในรอบคัดเลือกนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะอยู่ในกลุ่มดีนะก็จะเป็นคู่ระหว่างโครเอเชียครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลัตเวียคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิออน HNK รีเยกาจะเตะกันในเวลา 01:45 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโครเอเชียอยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 2 นัดชนะไป 1 แล้วก็เสมอไป 1 เกมยังไม่แพ้ใครยิงได้ 3 เสียไป 1 ประตูมีอยู่ 4 คะแนนนะครับส่วนฝั่งลัตเวียรั้งอันดับที่ 5 แข่งไปแล้ว 3 นัดแพ้ไป 3 เกมรวดยิงได้ 3 เสียไป 6 ประตูยังไม่มีคะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันคู่นี้เคยเจอกันอยู่ 2 ครั้งก็เมื่อปี 2010 เป็นโครเอเชียเอาชนะลัตเวียไป 3-0 แล้วก็ปี 2011 นะครับเป็นโครเอเชียเอาชนะลัตเวียไปด้วยสกอร์2-0นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโครเอเชียเก็บชัยชนะไปได้ 2 แล้วก็เสมอไป 3 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้โครเอเชียไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โครเอเชียครับเปิดบ้านเสมอกับสเปนไปด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของโครเอเชียในรอบ 5 เกมโครเอเชียพาทำเงินไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% นะครับส่วนฝั่งลัตเวียฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในรอบ 5 เกมครับลัตเวียไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 4 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลัตเวียนะครับแพ้กับอาร์เมเนียไปด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของลัตเวียในรอบ 5 เกมลัตเวียพาทำเงินไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านโครเอเชียต่ออยู่ที่ราคา 2 ลูกควบบางสำนักก็เป็นโครเอเชียต่อที่ราคา 2 ลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาก็มาอยู่ที่เจ้าบ้านโครเอเชียต่อที่ราคา 2 ลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งโครเอเชียราคาน้ำก็เจอที่ 1.83 ถ้าเราไปลองฝั่งลัตเวียนะครับราคาน้ำก็เจอที่ 2.02 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็เป็นโครเอเชียนะผลงานยังไม่ค่อยเปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่แต่ก็เป็นการที่โครเอเชียอยู่อันดับที่3เนี่ยเพิ่งแข่งไป2นัดเองนะครับถ้าเทียบกับทีมอื่นอย่างตุรกีอาร์เมเนียเนี่ยทั้งตุรกีกับอาร์เมเนียแข่งไปแล้ว4นัดกับ3นัดแต่ว่าเป็นลัตเวียนั่นแหละครับที่ฟอร์มย่ำแย่นะหลังจากที่ผ่านไป3เกมลัตเวียแพ้ไปที่3เกมรวดยังไม่มีคะแนนนะครับซึ่งฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะเนื่องจากลัตเวียนี่ก็ฟอร์มย่ำแย่สุดๆไม่ชนะใครมาแล้ว5เกมติดต่อกันแล้วก็เป็นการแพ้มาติดต่อกันที่4เกมหลังสุดจะสวนทางกับฝั่งโครเอเชียที่ไม่แพ้ใครมาเลยนะครับในรอบ5เกมหลังสุดแต่ก็จะหนักไปทางเสมอสำหรับโครเอเชียนะครับซึ่งมีเกมเสมอถึง3เกมแต่ทั้ง2ทีมนะครับถ้าเราสังเกตนะก็เป็นทั้ง2ทีมในช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมทำเงินทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นโครเอเชียที่ทำเงินมา4เกมจาก5เกมหลังสุดเช่นเดียวกับลัตเวียที่ทำเงินมา4เกมจาก5เกมหลังสุดเหมือนกันเลยนะครับซึ่งคู่นี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งโครเอเชียเจ้าบ้านเนี่ยดูเหนือกว่าฝั่งทีมเยือนหลายช่วงตัวเลยทีเดียวฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นเจ้าบ้านโครเอเชียต่ออยู่ที่ราคา2ลูกครึ่งเกมนี้ครับผมมองว่า3แต้มเนี่ยฝั่งเจ้าบ้านอย่างโครเอเชียน่าจะไม่พลาดนะโดยที่วันนี้ครับโครเอเชียก็จะมี3มิดฟิลด์อย่างลูก้าโมดริชมาเซโลโบโซวิชแล้วก็มาเตโอโควาซิชเล่นเป็น3มิดฟิลด์ในวันนี้โดยที่ตัวรุกที่น่าสนใจก็จะมีมาเลโอปาสลิชกับอังเดคามาริชจะเป็นตัวจบสกอร์ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่ของโครเอเชียในชุดนี้ถ้าเทียบกับลัตเวียที่ขุมกำลังค่อนข้างจะ no name นะครับฉะนั้น3แต้มผมว่าโครเอเชียไม่พลาดแต่จากกำแพงที่เปิดมาในวันนี้เป็นโครเอเชียต่ออยู่ที่ราคา2ลูกครึ่งผมมองว่าราคามันแรงไปหน่อยนะถึงแม้ว่าลัตเวียจะฟอร์มไม่ดีก็ตามฉะนั้นเกมนี้ผมอ่านว่าโครเอเชียจะชนะแต่จะชนะไม่เกินเรทราคาที่ต่อรองคู่นี้ผมขอเลือกรองไปที่ลัตเวียจะแพ้ไม่ขาดฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ ยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูโร 2024 ในรอบคัดเลือกคู่นี้ก็จะอยู่ในกลุ่ม J ก็จะเป็นคู่ระหว่างสโลวาเกีย จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปรตุเกสนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาโดนเดเฮลเน่โปเร่จะเตะกันในเวลา 01:45 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับสโลวาเกียอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 4 นัดชนะ 3 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 5 เสียไป 1 ประตูมีอยู่ 10 คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งโปรตุเกสนะครับรั้งอันดับที่ 1 นำจ่าฝูงอยู่ณตอนนี้ แข่งไปแล้ว 4 นัด ชนะมา 4 เกมรวด ยิงได้ 14 ยังไม่เสียประตูมีอยู่ 12 คะแนนเต็มนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันคู่นี้เคยเจอกันอยู่ 2 ครั้งก็เมื่อปี 2005 นะครับ ซึ่งเกมแรกเนี่ยก็เป็นสโลวาเกียเปิดบ้านเสมอกับโปรตุเกสไปด้วยสกอร์1-1 ก่อนที่เกมที่ 2 จะเป็นโปรตุเกสได้กลับมาเล่นในบ้าน และเอาชนะสโลวาเกียไปด้วยสกอร์2-0 นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการสโลวาเกียครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้สโลวาเกียก็ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สโลวาเกียบุกไปเอาชนะลิกเตนสไตน์มาได้ด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของสโลวาเกียในรอบ 5 เกมสโลวาเกียพาทำเงินที่ 2 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับส่วนฝั่งโปรตุเกสฟอร์ม 5 นัดหลังสุดโปรตุเกสชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โปรตุเกสบุกไปเอาชนะไอซ์แลนด์มาได้ด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของโปรตุเกสในรอบ 5 เกมโปรตุเกสพาทำเงินไปที่ 2 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างโปรตุเกสต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกบางสำนักก็เป็นโปรตุเกสต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็มาอยู่ที่โปรตุเกสทีมเยือนต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งถ้าเราไปลองฝั่งสโลวาเกียราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.85 ถ้าเราไปต่อฝั่งโปรตุเกสนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.00 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าฟอร์มดีที่สุดของกลุ่มนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นทั้ง 2 ทีมที่ฟอร์มดีที่สุดของกลุ่มนี้เลยนะครับก็โปรตุเกสเป็นไปตามเป้าเป็นไปตามคาดเนื่องจากโปรตุเกสครับรั้งอันดับที่ 1 เนี่ยเรียกได้ว่าผลงานค่อนข้างจะ perfect เลยโปรตุเกสแข่งไปแล้ว 4 นัดชนะมา 4 เกมรวดยิงได้ถึง 14 นะครับแล้วก็ณชั่วโมงนี้ใน 4 นัดโปรตุเกสยัง clean sheet เรียกได้ว่าเกมรุกที่ว่าเฉียบคมแล้วเกมรับของโปรตุเกสก็ค่อนข้างจะเหนียวแน่นโปรตุเกสเก็บมาได้ 12 คะแนนเต็มก็เป็นผลงานที่ค่อนข้างจะใช้ไลเป็นอย่างมากส่วนฝั่งสโลวาเกียก็ผลงานดูดีไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับสโลวาเกียครับแข่งไปแล้ว4นัดชนะได้ถึง 3 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ในรอบ 4 เกมในกลุ่มนี้นะครับสโลวาเกียนะครับไม่เคยแพ้ใครเลยนะยิงได้ 5 แล้วก็เสียไป 1 ประตูมีอยู่ 10 คะแนนนะครับตามหลังโปรตุเกสอยู่ที่ 2 คะแนนเพียงเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็น 2 ทีมที่ลุ้นแชมป์ของกลุ่มนี้และถ้าเทียบกับฟอร์มการเล่นณปัจจุบันตอนนี้เลยนะก็ต้องยอมเลยว่าทั้ง 2 ทีมฟอร์มดีจะจัดเลยสโลวาเกียก็ไม่แพ้ใครมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันโดยที่ 3 เกมหลังสุดสโลวาเกียก็ชนะมา 3 เกมรวดไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะบอสเนียเอาชนะไอซ์แลนด์แล้วก็เอาชนะลิกเตนสไตน์นะครับส่วนฝั่งโปรตุเกสก็ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับมีเกมแพ้เกมเดียวจากศึกฟุตบอลโลกที่แพ้กับโมร็อกโก หลังจากนั้นครับโปรตุเกสก็เก็บชัยชนะมา 4 เกมรวดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะลิกเตนสไตน์ไป 4-0 เอาชนะลักเซมเบิร์กไป 6-0 เอาชนะบอสเนียไป 3-0 แล้วก็เป็นนัดล่าสุดเอาชนะไอซ์แลนด์ไปที่ 1-0 นะครับเรียกได้ว่าทั้ง 2 ทีมนี้ก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีจัดๆนะครับแต่ถ้าเทียบกันในเรื่องของขุมกำลังก็ต้องยอมรับเลยว่าโปรตุเกสนะครับมีตัวทีเด็ดที่ขาดมากกว่า ถึงแม้ว่าสโลวาเกียในชุดนี้ก็จะเล่นเป็นระบบมากขึ้นนะครับโดยที่จะมีแนวรับอย่างมิลานสกินเนียจะคุมในแผงหลังนะแล้วก็แผงกลางก็จะมีสตานิสลาฟลูบอตกาจอมทัพจากนาโปลีเนี่ยก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนในแดนกลาง ซึ่งทั้ง2รายก็ถือว่าเป็นผู้เล่นดาวเด่นของฝั่งสโลวาเกีย แต่ถ้าเทียบกับโปรตุเกสแล้วนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าโปรตุเกสเนี่ย ในทุกๆตำแหน่งก็แข็งแกร่งทุกตำแหน่งเลย โดยที่แผงหลังก็จะมีลูเบนเนอาสที่ลูเบนอาสเองก็ถือว่าอยู่ในระดับ top ของลีกยุโรปเลยนะ แล้วก็รวมไปถึงแผงกลางครับวันนี้คาดว่าน่าจะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสห้องเครื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคาดว่าน่าจะเล่นคู่กับชาวปาจินยามิดฟิลด์จากฟูแล่มนะครับส่วนตัวรุกก็น่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็นแบร์นาร์โดซิลวา ลาเฟลเลอาหรือแม้กระทั่งคริสเตียโนโรนัลโดทั้ง 3 รายก็น่าจะมีชื่อเล่นในเกมวันนี้ ถ้าเทียบกับฝั่งสโลวาเกียครับโปรตุเกสดูเหนือกว่าชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนี้เรียกได้ว่าโปรตุเกสก็มีขุมกำลังตัวสำรองที่สามารถทดแทนกันได้หลายตำแหน่งด้วยนะครับฉะนั้นผมว่าเกมนี้นะครับมีโอกาสสูงมากที่โปรตุเกสจะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้ แต่เกมนี้ครับกำแพงเปิดมาเป็นโปรตุเกสต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งส่วนตัวผมแล้วผมมองไปที่ทีมเยือนอย่างโปรตุเกสคาดว่าโปรตุเกสที่มีตัวทีเด็ดที่ขาดมากกว่า วันนี้ครับผมอ่านว่าโปรตุเกสจะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้ แล้วก็จะเป็นการบุกมาเก็บ 3 แต้มแบบใสๆเลยคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างโปรตุเกสไปรอลุ้นเม็ดที่ 2 ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ เราข้ามไปกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้ก็จะเป็นคู่ระหว่างอุรุกวัยครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชิลีนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเซนเตนอริโอจะเตะกันในเวลา 6 โมงเช้านะครับเรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับสถิติ Head to Head ครับ 5 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับอุรุกวัยครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นชิลีเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัด โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อุรุกวัยนะครับบุกไปเอาชนะชิลีมาได้ด้วยสกอร์2-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอุรุกวัยครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้อุรุกวัยไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อุรุกวัยครับเปิดบ้านเอาชนะคิวบาไปได้ด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของอุรุกวัยในรอบ 5 เกมอุรุกวัยพาทำเงินไปที่ 3 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% ส่วนฝั่งชิลีฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชิลีชนะไป 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้ชิลีก็ไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ชิลีไปเสมอกับโบลิเวียมาด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของชิลีในรอบ 5 เกมชิลีพาทำเงินไปที่ 2 เกม ยกไป 1 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับ ซึ่งเหรียญราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างอุรุกวัยต่ออยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกบางสำนักก็เป็นอุรุกวัยต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็มาอยู่ที่อุรุกวัยเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งอุรุกวัยราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.86 ถ้าเราไปลองฝั่งชิลีนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.99 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงชื่อชั้นก็เป็นทั้ง 2 ทีมที่ ชื่อชั้นเนี่ยไม่ต่างกันนะแต่ว่าฟอร์มการเล่นก็ไม่ต่างกันด้วยนะครับทั้ง 2 ทีมก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีถ้าวัดผลจาก 5 เกมหลังสุดนะครับอุรุกวัยเจ้าบ้านเนี่ยชนะมา 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมยังไม่แพ้ใครในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะโดดเด่นอย่างมากสำหรับอุรุกวัยนะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเกมกระชับมิตรทั้งหมดเลยนะครับส่วนฝั่งชิลีก็เช่นเดียวกันนะครับที่ผ่านมาก็เป็นเกมกระชับมิตรทั้งหมดเลยแต่ว่าชิลีเองก็มีผลงานที่ค่อนข้างจะดูดี หลังจากที่ 5 เกมหลังสุดชิลีไม่เคยแพ้ใครมีเสมอไป 2 แล้วก็ชนะไปที่ 3 เกม เรียกได้ว่าทั้ง 2 ทีมนี้เป็น 2 ทีมที่ฟอร์มดีทั้งคู่ ส่วนฝั่ง Head to Head ครับก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งอุรุกวัยทำผลงานได้ดีกว่า ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้เนี่ยฝั่งชิลีสามารถเก็บชัยชนะเหนืออุรุกวัยได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็เป็น 4 เกมหลังสุดที่ชิลีไม่สามารถเอาชนะอุรุกวัยได้เลย เป็นอุรุกวัยนะสามารถเอาชนะชิลีได้ถึง 3 เกมด้วยกันนะครับแล้วก็เป็น 3 เกมที่อุรุกวัยชนะแบบกินราคามาที่ 3 เกมด้วยเหมือนกัน บวกกับขุมกำลังของทั้ง 2 ทีมนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าขุมกำลังเนี่ยฝั่งอุรุกวัยดูดีกว่านะเนื่องจากผู้เล่นในหลายคนก็ชื่อชั้นไม่ธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นแนวรุกที่เป็นตัวหวังผลได้แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นตัวอันตรายทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นมักซี่โกเมสกับเดวิดนูเยสกองหน้าจากลิเวอร์พูลที่อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีจะจัด ส่วนฝั่งชิลีในชุดนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะมีอายุค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นอัลตูโรวิดาลอเล็กซิสซันเชสนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะมีอายุแล้วนะครับถ้าเทียบกันแล้วครับผมมองว่าฝั่งอุรุกวัยเนี่ยดูสดกว่าบวกกับอุรุกวัยชุดนี้ก็เรียกได้ว่าเล่นค่อนข้างจะเข้าขากันเป็นอย่างมากซึ่งจากภาพรวมของฟอร์มการเล่นก็จะเห็นได้ชัดว่าฟอร์มการเล่นทั้ง2ทีมดูดีทั้งคู่ แต่ถ้าเรามาเจาะลึกเกมเหย้าเกมเยือนนะ ฝั่งอุรุกวัยนะครับเกมเหย้าก็ถือว่าผลงานค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก ถ้าไม่นับในเกมบอลโลกนะครับอุรุกวัยเนี่ยแทบจะชนะใสๆในบ้านเกือบทุกนัดเลยนะครับส่วนฝั่งชิลีภาพรวมของฟอร์มการเล่นเนี่ยถือว่าดูดีแต่ว่าเกมเยือนของชิลีนะครับไม่สู้ดีเลยหลังจากที่ชิลีครับไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยในเกมเยือนในรอบ 7 เกมหลังสุดแม้กระทั่งเจอทีมอย่างโบลิเวียที่เกรดต่างจากชิลีนะครับเป็นชิลียังเอาชนะโบลิเวียไม่ได้ฉะนั้นครับจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาเป็นอุรุกวัยต่ออยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกผมมองว่าวันนี้อย่างน้อยๆอุรุกวัยจะเก็บ 3 แต้มในบ้านได้แต่ว่าจะกินครึ่งหรือว่ากินเต็มเนี่ยก็ต้องไปเราลุ้นกันต่อไปคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อุรุกวัยจะเปิดบ้านเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับ ปิดท้ายกันในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ก็จะเป็นคู่ระหว่างบราซิลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบลิเวียนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเอ็ดกาออกุสโตโปเอนกาจะเตะกันในเวลา 7:45 นะครับเรามาดูสถิติ Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันนะครับก็ Head to Head ครับวัดผลกันที่ 5 นัดหลังสุดนะ เป็นฝั่งบราซิลครับเก็บชัยชนะได้ 4 นัด แล้วก็เสมอกันไป 1 นัด โดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้ที่ทั้ง 2 ทีมได้เคยเจอกันนะครับฝั่งโบลิเวียไม่เคยเอาชนะบราซิลได้เลย และเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่บราซิลครับบุกไปเอาชนะโบลิเวียมาได้ด้วยสกอร์ 4-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการครับบราซิลครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บราซิลครับเล่นเกมกระชับมิตรนะแพ้ให้กับเซเนกัลไปด้วยสกอร์ 4-2 ผลประกอบการของบราซิลในรอบ 5 เกมบราซิลพาน้ำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%ส่วนฝั่งโบลิเวียฟอร์ม 5 นัดหลังสุดโบลิเวียชนะไป 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โบลิเวียครับเปิดบ้านแพ้ให้กับปานามาไปด้วยสกอร์ 1-2 ผลประกอบการของโบลิเวียในรอบ 5 เกมโบลิเวียพาน้ำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านบราซิลต่ออยู่ที่ราคา 3 ลูกครึ่งบางสำนักก็เป็นบราซิลต่อที่ราคา 3 ลูกควบนะครับบางสำนักก็เป็นบราซิลต่อที่ราคา 3 ลูกครึ่งถึง 4 ลูก ราคาณตอนนี้นะครับราคาก็มาอยู่ที่เจ้าบ้านบราซิลต่ออยู่ที่ราคา 3 ลูกครึ่งนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งบราซิลราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.85 ถ้าเราไปลองฝั่งโบลิเวียราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.00 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีม ถ้ามองถึงชื่อชั้นและผลงานที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับเลยว่าบราซิลดูเหนือกว่าโบลิเวียอยู่หลายขุมเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นครับบราซิลจะไม่ได้อยู่ช่วงฟอร์มเปรี้ยงป้างมากนักนะครับแต่ว่าโบลิเวียเองก็ฟอร์มก็ย่ำแย่ไม่แพ้กันแต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจเป็นอย่างมากก็คือ Head to Head คู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นบราซิลเก็บชัยชนะเหนือโบลิเวียได้อย่างสม่ำเสมอ ในรอบ5เกมหลังสุดที่เจอกับโบลิเวียนะครับบราซิลสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกม แล้วก็เป็น 4 เกมที่บราซิลนะครับชนะแบบกินราคาไปที่ 4 เกมด้วย ถ้าเรามาเจาะลึกในรายเกมนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าแต่ละนัดครับบราซิลเอาชนะโบลิเวียเป็นสกอร์ clean sheet ทั้งหมดเลยแล้วก็แต่ละนัดเนี่ยบราซิลก็ยิงค่อนข้างจะเยอะไปอย่างมาก เกมที่ชนะใน 4 เกมนะครับบราซิลก็ชนะไป 5-0 ชนะไป 3-0 ชนะ 5-0 แล้วก็เกมล่าสุดชนะไป 4-0 นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความแตกต่างกันอย่างมากของทั้ง 2 ทีม บวกกับขุมกำลัง line up ของทั้ง 2 ทีมก็ทั้ง 2 ทีมดีกรีผู้เล่นก็แตกต่างกันอย่างลิบลับไปแล้วนะครับซึ่งโบลิเวียทีมเยือนครับผมก็ยอมรับเลยว่าแทบจะไม่รู้จักนักเตะเลยนะครับแต่ว่าบราซิลครับนักเตะชุดใหญ่เรียกกันมาครบครัน ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างอาริซอนตัวรับก็จะมีมาควินซอสกาเบรียลมากันเยสนะครับแล้วก็ตรงกลางวันนี้ก็จะมีกาเซมิโร่จากแมนยูบูโน่กิมาไลส์จากนิวคาสเซิลเช่นเดียวกับจูลินตัน แล้วก็แนวรุกวันนี้ก็จะมีลาฟินยากาเบรียลเคซุสแล้วก็เนย์มาร์นะครับหนึ่งรายครับที่ไม่มีชื่อในเกมวันนี้นะก็จะเป็นอันโตนี่ปีกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ มีปัญหาพัวพันในเรื่องของคดีความ แล้วก็เป็นอันต้องสอบสวนนะครับสำหรับปีกของแมนยูรายนี้ทำให้ครับอันโตนี่ก็ถูกถอดจากทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยฉะนั้นครับจาก rate ราคาที่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านบราซิลต่ออยู่ที่ราคา 3 ลูกครึ่งผมมองว่าวันนี้ 3 แต้มบราซิลเก็บได้ใสๆเลย แต่บราซิลจะยิงเกิน rate ราคาที่ต่อรองไหมนี้ต้องลุ้นกันหน่อย แต่ส่วนตัวผมมองว่าวันนี้เจ้าบ้านบราซิลจะยิงเกิน rate ราคาที่ต่อรอง ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติบราซิลไปรอลุ้นเม็ดที่ 4 ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับจอร์เจียกับสเปนคู่นี้เรทเปิดมาเป็นสเปนต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกลองไว้ที่จอร์เจียคู่ที่2ครับโครเอเชียกับลัตเวียคู่นี้เรทเปิดมาเป็นโครเอเชียต่ออยู่ที่ราคา2ลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ลัตเวียคู่ที่3ครับสโลวาเกียกับโปรตุเกสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นโปรตุเกสต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โปรตุเกสคู่ที่4ครับอุรุกวัยกับชิลีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอุรุกวัยต่อที่ราคาครึ่งควบลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อุรุกวัยและคู่ที่5บราซิลกับโบลิเวียคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบราซิลต่ออยู่ที่ราคา3ลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บราซิล และท้ายที่สุดนี้นะครับผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปและอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่วนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ